สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพอกับไปนัดคือเก่านะครับมื้อนี้ นัดพามาย่างตลาดของป่าครับนี่ อยู่กลางภูเลยครับนี่บางข้างหลังผมเป็นภูนะครับ เลาะหาของกินครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับ นี่ครับข้างหลังเป็นภูเลยครับนี่ ทางข้ามไปอุดรนะครับนี่ นะครับไป เลาะตลาดเลยครับบัดนี้ ลืมล็อกรถบ่ หาเราอยากไม่กินครับ ตลาดบ้านห้วยเดื่อนะครับ เข้าซอยนี่เลยซอยแหลกเลย โอ้ยเห็ดสดๆครับเนี่ย เห็ดป่า คนบ่ค่อยหลาย นี่ได้แล้วครับหน่อไม้สด
มันบ่ นางน้ำกลน
ๆไว้
ไหว
ต้นไม้ไงครับสดๆครับ
เบิดมือ ฟังวิทยุว่า
อันนั้นไปเกี่ยวหญ้านี่
เพิ่นขายอย่างไรนี่
เบิดมือแต่ว่าคันนักข่อยเอาบ่ไหวแหม
ถุงละร้อย
เที่ยวหยามา
ปาด
พี่
เออคันเกี่ยวก็ได้เกี่ยวได้อยู่แต่ว่าข่อยเอาบ่ได้
เออตัว
บ่ไหว
ถุงจังสี่แหมอันนั้นนะสองร้อยแม่ซื้อ
ตาไปเบียดทำไม
อ๋อถุงละร้อย
อันเพิ่นขายถุงละร้อยอันนี้อันนั้นถุงละห้าสิบ
อ๋อ
อันนี้ถุงละร้อยนี่
มันมีร้อยกับห้าสิบจ้ะ
แม่เลยเอาอันนี้
ได้ละรถบัด
ไอ้แม่อันนี้ได้ให้อ้ายเพิ่นพาไปได้ยาย
ถ้าเพิ่นเอาหน่อไม้ไปใส่รถเข้าเลยล่ะ
ครับ อ๋ออ๋อมีต่อหนอมงามครับบ่ล่ะ ถึก
เขามาแล้ว เขามาแล้ว
ๆเนี่ยเพิ่นเดี๋ยวส่งอยู่รถที่นี่ครับ ตัวน่ะ ร้อยหนึ่งไพ่เซ่ครับ อ่านี่นะหน่อไม้นะเห็ดนะครับ
เอาล่ะมาเอาถุงนี้เพิ่นใส่ตั้งเทิงเดียวนะ
ไปครับ ใส่ครับ ทุกนี้ป่ะ
บ่เกิง
อ๋อ ครับ
ใส่ตั้งเทิงบัด
นี่ป่ะ
เออ
อ๋อ ไปครับวันนี้เนี่ย
ไปบัด
เราพาเพิ่นเอา ไปไว้รถก่อนนะครับเดี๋ยวเขามาใหม่ นะครับ
จ้า สู้อยู่แล้ว
โอ้บรรยากาศดีมากครับ มื้อนี้บ่แดดครับ บรรยากาศครึมๆนะครับ คนก็บ่ค่อยค่อยหลายปานใดแต่ว่าก็พอมีอยู่นะครับ มาข้างพี่ก็ได้ครับ เป็นขั้นนี้ครับ นี่พาเพิ่นเอาหน่อไม้มาไว้รถก่อน นะครับ ฮอดแล้ว เอ้ย นะครับ อีอ่า ปาดร้อยหนึ่งได้หลายเนาะ
อืม
<laughs> เก็บจังผู้นี่บ่ครับนี่
อยู่ทั้งคู่นี่ล่ะว่าไม่รุ่นใช่ไหมเนี่ยค่อยสิลดให้เรา
เออ
แม่ขายอันละร้อย มีลดให้เรา
เพิ่นสิซื้อไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มมาซั่น
อืม วางซั่นล่ะถ้าเลี้ยงแต่ง่วงก็บ่หาเขาไปเลี้ยงง่วงบ่มีว่าไหม
อึ๊บ <laughs> ครับ <laughs> นี่ว่า หมดนี่ร้อยหนึ่งนะครับนี่ ไปครับ ย่างต่อ พามาเข้าซอยนี่แหละครับประเทศนี้ เพิ่นย่างไปไสน้อ เอาเข้าซอยนี้เบิ่งครับ เห็ดเห็ดเห็ด มันผมลงซอยแล้วว่าประเทศนี้ อ๋อเจอแล้วคุณ
ยังนะครับ
เจ้าเดียวกันละจ้า
ปลาแดกใส่ปลาร้าน่วมร้อยเอ็ด
ครับ
จีนอบแห้ง
เออขาอ่อน
อ่อนบ่
อ่อนแล้ว
ค่ะแม่
เช่าบาทบ่นั่น
จ้า
บาทได้หลายแท้
เก้าบาทขายให้ขายซื้อแต่จ้านุกทานกรอบนุก
<laughs> นี่บังคับเช่าบาท ยี่สิบบาท
ขายอย่างเดียวจ้าขายอย่างเดียว หมดแล้วหมดแล้ว ยี่สิบบาทจ้าประกอบบ่ค่ะ
<laughs> ครับคอบาดไปจะกินสมดีแท้
มันละยี่สิบบาทครับ ถ้ามันถือ
บาด น้ำใหม่
บริการส่งหนึ่งที่ส่งถึงรถครับ
เผาใหม่เลย <laughs> นี่ครับทั้งหลังก็เป็นผู้เลยครับเนี่ยติดผู้เลยครับตลาดนี่ มันเก็บมาทั้งเทิงนี่วะนี่ หันทางขึ้นแมนคักเพิ่นแล้ว
สองร้อยจ้า ขาถุงสองร้อยแม่
หาถุงสองร้อย เอานี่บ่ลิ้นฟ้าบ่ มีไหมเห็ดไหม มีไหมเห็ดไหม
บาทละห้าสิบบาท
ตาดละห้าสิบบาทเลย
ต้องรีบฝากไปเอาอยู่เฮียน
<laughs>
ห้าสิบน่ะแม่
เออนี่เด้
แม่ได้หลาย
เห็ดสดๆจานละร้อย ช่วงนี้ช่วงหน้าเห็ด หน้าเห็ดหน้าหน่อไม้นะครับ อ่า ปาด
จานละร้อยค่ะ ท่านสมัยแต่ว่า จานละห้าสิบ ท่านสมัยมีรถเสิร์ฟแต่ว่า
ใครสนใจก็มาย่างเลยนะครับทางขามอุดรนะครับผู้ขาดตรงนี้โอเวอร์แมน ผู้พันทางขามอุดร ทางขามไปอุดรนะครับบ้านห้วยเดื่อ นะครับตลาดห้วยเดื่อนะครับ บ่ครับ <laughs> ครับผมเคยมาถ่ายไปแล้วล่ะคลิปหนึ่งนะครับ นี่เป็นเกือที่สองนะครับที่มา <coughs> โดนได้ขึ้นมาเทียครับ มันอยู่ไกล จากไกลอยู่จากเมืองมากกับประมาณ เกือบสิบโลเลยล่ะ คือยังอีบัดที่นี่ ย่างเลาะเบิ่ง หืมยังแตก อ้าลูกค้ำน้อยมันจะกินส้มดีเลยไหม ผู้ดองพุ่นนะ
ดอง
ยี่สิบบาท ฮะ
ก็กินบ่
ซื้อเบิ่งดูล่ะ
ลูกท้อ เป็นหน่วยจั่งใด
อ่าน่ะเห็นบ่ลิงกินลูกกอก โอ้ย
บ่เคยกินกินเที่ยกินบ่เป็นดอก ลูกท้อ โอ้ยน้องงัว <laughs>
มาไปไปเที่ยวโลตัสไป
น้ำผึ้งมะนาวไอ้เด้บัดเอาไหม
มะนาวค่ะ ไปไม่ไปเที่ยวโลตัสอ่ะ
อ่า กล้วยเครือใหญ่ครับเนี่ยแต่ว่านะครับ พุ่นน่ะ ฮะ ผึ้งเลี้ยงกับหวานคือเก่ามันออกหากินคือเก่า อืม อืมกอกน้ำ
เอาจะกินอันนั่นก็เอาทั้งสองอย่าง อย่างใดแซ่บจังกิน
อ่าเนี่ย ต้นกระท่อม ห้าสิบต้นผักหวาน ต้นผักอีตูพุ่นน่ะ ต้นผักกระแยง นะ บ่ ได้แล้วครับ ไปกลับเลยบอกว่าที่นี่ อ๋อ ยังก็ มากยัง โอ้มัม มันบ่ มันอยากกินดิบว่ะ <laughs> กลับแล้วครับนี่ เบิ่งมันอะไรครับ พวกน่ะ ได้ค่า ค่ายี่สิบบาทหน่อไม้ร้อยหนึ่ง อ่า